สวัสดีสมาชิกนะครับชวนชมรถสวยๆพร้อมใช้งานอีกหนึ่งคันนะครับมาชม Toyota Soluna Vios นะครับมือเดียวป้ายแดงตัวท็อปปี 2013 แท้นะครับรถไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำไม่เคยติดแก๊สนะครับสีขาวสวยๆเกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์นะครับยางใหม่แม็กสวยสภาพงามจัดไปเลยครับ 169,000 บาทนะครับผ่อน 3,600 โดยประมาณผ่อนได้ 6 ปีนะครับเครดิตดีออกรถ0บาทได้เลยครับรถสภาพพร้อมใช้เอกสารครบพร้อมโอนบริการจัดไฟแนนซ์ทั่วไทยบริการจัดส่งทั่วไทยครับเน้นใช้งานอำนวยความสะดวกเดินทางใกล้ไกลสะดวกปลอดภัยฝนตกแดดออกเดินทางไปได้เลยครับคันนี้สวยๆนะครับคัดเช็คมาเรียบร้อยนะครับคัดไม่เก่งเช็คไม่เป็นดูไม่ได้เราจัดให้นะครับคันนี้แอร์แบ็กคู่นะครับแล้วก็ระบบแอร์เป็นออโต้ดิสเบรก4ล้อนะครับสำหรับตัวท็อปปี 2013 นะครับทนทานใช้ง่ายดูแลสบายอะไหล่เยอะครับรุ่นนี้ชมได้เลยครับรถสวยสมบูรณ์นะครับการันตีไปเลยครับว่าไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำเอกสารครบพร้อมโอนใครสนใจนะครับชมเช็คดูรถทดลองขับนะครับบริการจัดส่งทั่วไทยนะครับจัดไฟแนนซ์ให้ได้ทั่วไทยรถสวยสภาพสมบูรณ์นะครับภายในเป็นเบาะหนังพวงมาลัย multifunction ระบบแอร์เป็นออโต้กระจกขึ้นลงไฟฟ้าซ้ายขวาปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้าครับรถสวยสมบูรณ์สุดๆนะครับกับราคานี้ถูกใจสมาชิกเน้นโทรเจรจานะครับบ้านใกล้บ้านไกลไม่สะดวกเดินทาง โทรสอบถามได้ครับจะสดหรือไฟแนนซ์ก็ขึ้นอยู่กับความชอบและความพร้อมของลูกค้านะครับสะดวกแบบไหนจัดแบบนั้นนะครับสำหรับเรื่องรถผมคัดเช็คมาเรียบร้อยภายในสวยนะครับมีที่พักแขนสำหรับด้านหลังด้วยนะครับคันนี้เป็นตัวท็อปนะครับเบาะหนังสวยๆแอร์ระบบออโต้นะครับภายในสวยภายนอกงามขับขี่ดีเยี่ยมแม็กแท้ยางใหม่ทางไกลสบายขับได้เลยครับมือเดียวเดิมๆครับไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำปี 2013 แท้เป็นตัวท็อปนะครับเครื่อง 1,500 น้ำมันเบนซิน 9195 นะครับติดแก๊สก็ได้นะครับแต่คันนี้ยังไม่เคยติดนะครับไมล์แท้ 258,000 กิโลเมตรนะครับรถไม่เคยติดแก๊สนะครับใครจะเน้นเอาไปใช้งานแบบสบายๆใช้ง่ายกว้างพอประมาณนะครับสำหรับ Vios แล้วก็ทนครับที่สำคัญคือทนทานอะไหล่หาง่ายดูแลสบายใครที่สนใจอยากได้ใช้งานนะครับเน้นอำนวยความสะดวกเดินทางใกล้ไกลไปได้หมดครับรถสวยครับราคานี้สภาพนี้จะถูกใจสมาชิกหรือไม่ขึ้นอยู่กับความชอบความพร้อมและความเข้าใจนะครับสำหรับเรื่องรถเราคัดเช็คมาเรียบร้อยนะครับท่านสามารถหาข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับสำหรับการรีวิวที่เป็นรายละเอียดเฉพาะเจาะจงสำหรับรุ่นรุ่นนั้นๆนะครับสำหรับผมเรียกว่าการรีวิวสำหรับการขายก็จะเน้นสภาพเอามาฝากให้กับสมาชิกได้เลือกได้ชมนะครับก็เลือกที่ใช่จัดที่ชอบและท่านจะใช้รถคันใหม่ของท่านได้อย่างมีความสุขนะครับที่สำคัญถ้าคัดไม่เก่งเช็คไม่เป็นดูไม่ได้ผมคัดและเช็คเรียบร้อยรับประกันเกียร์เครื่องยนต์ให้อีก1เดือนนะครับสำหรับรถมือ2นะครับก็ถือว่าน่าสนใจมากๆครับฝากไว้ด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยครับขอบพระคุณทุกการติดตามและรับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ครับขอบคุณครับ